ลืมไปเลย
เดี๋ยวผมไปบูเองนะ
นี่คนนี้ใส่ถังสีฟ้านี่ใครเนี่ย
เขารับเป็นของจำนำไหมครับพี่หยกสด
ไม่น่ารับ
แบบหมวกฟางอะไรอย่างเงี้ยรับไหม
กูว่าตรงเนี้ยมันมีคนเนียนอยู่หลายเลยแหละ
รออะไรอ่ะ
รออะไรมีคนเนียน
พี่ยกสวัสดีครับพี่เฟรม
ขึ้นมาแล้วปังหลาม
สวัสดีครับพี่เปา
ปังหลามนี่ใครวะ
กูว่าเราต้องเช็คชื่อก่อนนะตรงเนี้ย
มีคนเนียนอยู่แล้วมีคนเนียนอยู่แล้วจริง
เช็คเลยพี่เช็คเลยเช็คเลย
ขออนุญาตเช็คชื่อนะ
อันนี้ใครถือไม้
เดี๋ยวมาคนนี้ละคนเลยนะ อันนี้ใครไม้ส้ม อันนี้ใคร ไปข้างหลังเลยไปข้างหลังไอ้ฟิล์มไปข้างหลังโอเคไปข้างหลังอันนี้ใคร อันนี้ใครไอ้มาเหลืองนี่ใคร
รีซอร์ครับรีซอร์ครับหมวกฟางรีซอร์ครับ
โอ้ มันโดนมือกันเต็มเลยอ่ะดูอ่ะ ไม่เจ๊กเลยไอ้เหี้ย
มันต้องมีคนเหลี่ยมแล้วมันต้องมีคนเหลี่ยมแล้วในเนี้ย
อยู่นี่อยู่นี่
ฟ้าเนี่ยถังสีฟ้า
มาแล้ว
เฮ้ยเต็มเลย
มีคนเนียนเต็มเลย
คนเนียนเต็มเลย
ไม่แล้วจะตีกันยังไงให้มันแยกออกวะว่าใครเป็นใครวะ
ผมไม่ได้ใส่หมวกกันมาหรอไม่ได้หมวก
พี่ได้บอ พี่จะ
หมวกแบบไอ้เนี่ย
พี่จะไปขึ้นรถทัวร์
คนเนียนเต็มเลย
เนียนเต็มระบบอ่ะ นี่ไอ้ถังสีฟ้าเนี่ยไม่ใช่เพื่อพวกเรา
SMD สู้ไม่สู้
มึงไม่พวกกู
SMD สู้ไม่สู้เราไหวเราไหวกันเราไหว SMD เอาหน่อยเว้ย
ไอ้ถังฟ้าพี่ให้โอกาส
เดี๋ยวกูขอไปฝั่งนู้นเลยนะถ้างั้นนะขอไปตีฝั่งนู้นเลย
SMD เอาหน่อยเว้ย
ไม่มึงจะตีกูแล้วกูถือปืนนะไอ้เหี้ย
ยกเนียนอยู่ยก
ลำบากเลยเฮียเงิน
ไอ้นิกกี้มันไม่มีอะไร
เงินก็ไม่ค่อยจะมี
มันตัวดำๆหน่อยไอ้นิกกี้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับพี่
ครับผม
ลดได้เท่าไหร่อ่ะ
ลดไม่ลดลดไม่ได้แล้วครับนี่ลดสุดๆแล้วครับผมซื้อมา700,000อะ
115ขอก่อนตัวนึง
มึงดัดเสียงมึงก็ไม่ได้หรอก
500,000สุดๆแล้วครับผม
ฮัลโหลครับ1 1 3 4 3ก่อนตัวหนึ่งครับพี่เขือ
เอาก่อนหน่อยครับ601ครับ
ขอก่อนตัวหนึ่งครับ115
พี่ยกกลับมาข้าวแกงแล้วเหรอพี่
เชน1238ครับขอเพหน่อย1 2 3 8
601 601
เสียงใครไปมั่วหมดเลย
1155ขอก่อนหน่อยครับ
โอ้โหมั่วจัดเลยอ่ะ
601 601ขอก่อนหน่อยเหือ
115ขอก่อนหน่อยครับ
กูว่า
115ขอก่อนหน่อย
จำเสียงได้มันเอาไปซื้อเรื่องได้ใช่ป่ะเดี๋ยวกูออกไปล่ำเลยแหละ
เอาเลยนะ
698ครับ
มั่วส่งอ่ะเอาไปล่ำเลยแหละ
เหมือนเสียงไออาเธอร์เลย
เอาเว้ยเอาเว้ยมาแล้วเว้ย SMD สู้หน่อยเว้ย
เอาอ่ะ
เย้
ไอ้นี่ใคร
เอาหน่อยเว้ย SMD เอาหน่อยเว้ย
ใครมันแหลมวะ
ขอตี
SMD เอาหน่อยเว้ย
แนบเปิดตรงไหนแนบเปิดตรงไหน
เปิดกลางนี้เลยเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย
ไว้ไว้นะไว้
ตีหมดเลย
ฮัลโหลครับ
เนี่ยตีแล้วตายหมดโรงงานแล้วเนี่ย
พี่เขือ
อะไรนะครับ
เปิดเอง
ลดราคาหน่อยได้
พี่เขือรอซับผมด้วยเด้อผม
อยากได้เท่าไหร่ครับ
กินปาก
SMD เอาหน่อย SMD เอาหน่อย SMD เอาหน่อย SMD เอาหน่อย
เดี๋ยวผมออกไปแล้วคุยได้ไหมครับเล่น airdrop อยู่ครับ สักครู่นะครับ
กูไม่เห็นใครเลยฟิล์มกูไม่เห็นใครเลย
ด้านหลังไงพี่เสื้อ
ยิง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วอันนั้นไม่ใช่พวกเรานะตัวนี้มีสติ
ไอคนที่อยู่ข้างล่างนี่ใครเนี่ยยิง
เนี่ยฮัลโหลไอ้ปืนฉีดน้ำชมพูนี่ใครอ่ะ
ผมขออนุญาตเนียนไปเอาวงข้างๆหมดเลย
ผมน้ำตาลนี่ใครเนี่ย
เดี๋ยวช่วยดูเดี๋ยวช่วยดูคนไหนอะ
เนี่ย
ไอหัวลิงนี่ใครอะหัวลิงอะ
เอาหัวลิงทุกคน
หัวลิงไหนวะ
มันพี่มันทุกคนพี่
ไอสูทเทานี่ใครเนี่ย
เดี๋ยวช่วยชุบนะเดี๋ยวช่วยชุบ มีหัวใจบนหัวพี่
เฮ้ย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 มันเอามาแล้วไอ้เหี้ยใครเป็นใครวะ
ไอ้เหี้ยนี่มันไม่ใช่
ตาย ตาเอา
ตาย
เอาไอ้เหี้ยใครวะเนี่ยชุบหน่อย
โหไม่ใช่เพื่อนเราไหม
ชุบกูหน่อยชุบกูหน่อย เขือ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 ชุบกูด้วยเขือเขือชุบกูหน่อย
ลพบุรียกพวกตีกัน
ชุบกูก่อนทุกคน
เย็นใจเฮ้ย
กูยกโซ่อยู่นะกูซุปยกโซ่อยู่นะ
นี่ใครอ่ะ
กูทำกูเนี่ย
นี่ใครเพื่อนพวกเราปะ
ใครไปปล้นอ่ะมึงเอาดิเออ
สวยชุบกูด้วยมึงชุบกูด้วย กูไม่อยากนอนนานเดี๋ยวเปื่อยเดี๋ยวกูเปื่อย
กูเองกูเองกูเอง
เอากูชุบเลย
ใครคือกูเองวะ
มึงจำหมูกับผ้าละถ้าอะไรกูได้ใช่ไหม
มึงเห็นคนมัดจุกป่ะไม่ใช่พวกเรา
เฮ้ย
ใครวะไอ้เหี้ยแม่งมาแทงกูเนี่ย
เนี่ยมึงเนี่ยมันไล่แทงเนี่ยมึง
มันจำกันเองไม่ได้หรอ
เนี่ยมันไล่แทง
จำเราไม่ได้เหรอเราเองซอเองซอไงจะใครล่ะ
เนี่ยมันตี
เฮ้ยเอ้ยหลุยหลุยน้องเอาไอ้หลุยโอ้ไอ้สัตว์ไอ้หลุยน้องตาไฟมาชูพี่หน่อยน้อง หลุยน้อง18จอเร็ว18จอมาชุบกูด้วย
ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนั้นไม่ใช่
ไอ้เจอกูด้วยไอ้เหี้ยใครไม่รู้แม่ง
ใครก็ได้
มาแทงกูไอ้นี่มาแทงกู
<laughs>
สวยสวยนะสวย
นี่กูนี่กูนี่กูนี่
เอ้ยหลุยน้อง
แทงเพื่อนทำไม
ไม่รู้ไอ้ใส่แฟ
แค่นี้จำกันไม่ได้เหรอวะไอ้เหี้ยงอนแล้ว
ไม่กู
เอ้า
มันอะไร
เสียงตา
คุยเฮ้ยมันมึนมั่วอะไรเลย
เนี่ยไอตัวข้างบนเนี่ยที่มันแทงเนี่ย
นี่กูเล่นอะไรอยู่เนี่ย
งงไปหมดแล้วเนี่ยไอเนี่ย
หมวกฟางเนี่ยหมวกฟางเนี่ยจำได้บ่
มันดำ
เอาดิป่าฉลามเนี่ย
เขือทำไมอ่ะ
นี่ใครนี่ใครหน้ากากหมีใคร
ไอ้ผ้าชมพูใครเนี่ย
พี่จ่อยพี่จำน้องพี่ได้ไหมเนี่ยผมนอนอยู่ตรงเนี้ย
โหใครเนี่ย อันนี้ใครวะ
โอ้ย
เอาดิเอาดิ
โอ้ยพี่ชุบด้วยพี่ เห็นผม
อะไรใคร
สวย
พวกเราเยอะนะพวกเราเยอะนะ
สวย
เราเยอะ
โอ้โหแข็งจัดแข็งจัด
เก็บแล้ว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 เก็บ
เฮ้ยไอเนี่ยใครอ่ะไอเนี่ยใครเนี่ย
แข็งจัด
เก็บแล้วกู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 เก็บแล้วฟังมาบอกเพื่อนว่า
มึงเอาผ้าชมพูที่ถือ
ตัวเอ้ยใครวะใครวะใครวะไม่ชุบด้วยไอ้เหี้ยอุ้มแล้วต้องชุบดิ
เอามา
อุ้มแล้วชุบด้วยบวกฟ้าบวกฟ้า
อะไรเนี่ย
อุ้มแล้วชุบกูด้วย
ชามันไม่ได้แทงมึง
สวยสวย
อันนี้ใคร
หมดแล้ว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 
ยังไม่ตาย
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยคนไหนคนไหนแปะพวกไม่ดิ
นี่นี่ข้างล่างข้างล่างข้างล่างปากหลามปากหลามกูเอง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 โอ้ยมีพี่
เออเอาดิ
รีซอน้องชายพี่จะไม่ปล่อย
เอ้ยไอ้เหี้ยไม่มาชุบพรุ่งนี้เลย
ไม้ไม้ไม้เอ้ยไอตัวไม้
เอาดิกูบอกแล้วว่าไม่ใช่
ไม่เห็นกูช่วยเพื่อนแป๊บนึงคนไหน
ปากหลามตายปากหลามตายปากหลามตายเพื่อนเราปากหลามตาย
โอ้ยจำกันไม่ได้ซะแล้ว
กูจำมึงได้รีซอแล้วพี่เปาอ่ะ
ไม่รู้พี่เปาคนไหนวะพี่เปาคนไหนวะไอ้เหี้ยพี่เปาเด้งศพเลยพี่เปา
ไม่ใช่พี่เปา
พี่เปาเด้งศพโอ้ยพี่เปาเยอะจังวะไอ้สัตว์พี่เปาเยอะจังวะไอ้เหี้ยคนไหนพี่
อุ้ยใครเนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยนี่แหลมอะไรอ่ะเหี้ยนี่แหลมอะไรอ่ะเหี้ยนี่แหลมอะไร ตาย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
พี่เปาคนไหนพี่เด้งศพเลยพี่เปาพี่เลิฟ
เก็บให้เก็บให้
ไม่ให้เขือเก็บ
พี่เปาคนไหนเด้งมือยกมือขึ้นหน่อยเร็วชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
เฮ้ยใครเนี่ยเฮ้ยใครเนี่ยแทงเพื่อนเนี่ยเอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ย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 แหลมไปสักแหลมออก
เราไปเก็บดิ
โทษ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 ทีโทษทีโทษที
เนี่ยไอเนี่ยไม่ใช่เพื่อนเรา
เอาดิมึง
ไอไหนที่ติดอยู่นะ
เนี่ยวิ่งอยู่เนี่ยวิ่งอยู่เนี่ย
คนไหนคนไหนวะไอ้เหี้ย
ตายแล้วตายแล้ว
วิ่งกันทุกตัวเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยมันมีตัวเกิดมันมีตัวเกิด
พี่เปาคนไหนพี่เปาคนนี้หรือเปล่า พี่หรอคนนี้พี่หรอ ผมจำได้พี่หน้าลิง ยี่พี่กูคนไหนวะเนี่ย
ไหนไอ้ซองคนไหนวะ
บวกฟางบวกฟาง
เนี่ยพี่เปา
ไม่รู้พี่เปาอ่ะ
ขอดูก่อนคนไหนชอบกินซอยจุเดี๋ยวขอดูก่อน
ดมกลิ่นเดี๋ยวนี้คนไหนมีลาบเลือดอ่ะดมดิคนไหนมีกลิ่น
หูดับคนไหนเรียกแล้วไม่ได้ยินคนไหนใครหูดับไหนเขาดู
ไหนคนไหนมีกลิ่นต้มอึ่งวะคนไหนมีกลิ่นปูดองวะไหนเราดมดิ
ไหนวันนี้เขากินปูดองมาไหนขอดูหน่อยปูไข่ดองเนี่ย